ผู้หญิงเราต้องมีทัศนะเราต้องเริ่มที่ทัศนคติความคิดของเราก่อนนะ จริง มาฟังผอ.ก็ได้ความรู้แล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีผอ.มาทัน ใช่เลยผอ.รูปสลิปโอนเงินที่นางลงน่าจะยอดน้อยมากนางถึงเอาสติกเกอร์ปิดเพราะคนอย่างมันน่ะ ถ้ายอดสวยนางไม่มีทางปิดจ้า อยากอวดแต่กับบ่สู้ คนเขาดูออกเวิร์ดสู ก็คงจะหลักพันนะ <laughs> หลักพันแน่ ใช่ค่ะ เคยดูเหมือนกันสองมาดามเหมือนกันพูดตรงถึงจะใช้ภาษาเรื่องเพศ เยอะแต่ฟังดีๆคือได้คติเตือนใจและได้ความรู้เรื่องสายฝ่อเยอะมากจริง ถ้าเราไม่อคตินะผอ.บอกเลยว่ามาดามปายากับมาดามทาร่านี่คือสอนดีมาก มาดามปายานางก็จะแบบออกแนวตองๆใช่ไหมเวลาที่นางพูดอ่ะ มาดามทาร่าเนี่ยจะเป็นแนวใต้สะดือ นางก็จะแบบ นางก็จะพูดไปก็ตลกอ่ะ อมแบบนักรบนะคะอมแล้วแบบต้องปลดหนี้ธกส.อมแล้วต้องได้บ้านได้รถอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แบบมันจะมีความตลกไปคนละแบบอ่ะแต่ใดๆคือมันตลกและได้ความรู้ <laughs> คือฟังแล้วคลายเครียดนะ มาดามทาร่าเนี่ยกับมาดามปยามันโคตรตลกอ่ะ <laughs> คือมันคลายเครียดอ่ะมันคลายเครียดเลยนะ แม่ทาร่านี่แบบคือแบบ เนี่ยคนอย่างแม่ทาร่าเห็นป่ะอยู่เมืองนอก เพื่อนแกมีไม่เยอะเพราะว่า คือเวลาที่เราอยู่ในจุดที่แบบ คือคนมีเงินอะความจริงใจจะหายากเพราะฉะนั้นมาดามทาร่าจะเป็นแนวแบบฉันอยู่กับตัวฉันเอง ฉันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยปัญหามันจะได้ไม่เยอะผู้ชายทำงานอะไรมีเงินโอน <laughs> เกาะเมียแดกค่ะ <laughs> ถ้าวันนี้ไม่ให้ผัวขึ้นแปลว่ากลัวแหละเขาก็กลัวสิเนาะต้องมีคนไปห้ามนางกับผัวคงเจ็บใจขนาด ดิโตนจ้อย ดื่มแล้วต้องหลับ เว้าหยังกับไผกับบ่ได้ โอ้ยตัดจอยเอ้ย แกเมาสนุกนะคะมาดามทาร่าขำจริงจริตแกแซบ inner แกฮามากๆจริง จริตมาดามทาร่าเนี่ยผอชอบมากเลยแม่แบบมันเป็นจริตของความตอง แบบทะลึ่งทะลึ่งแฝงไปด้วย ความรู้อะ มันโคตรแบบโคตรตลกอะ นั่งฟังไปขำไปแบบ เนี่ยถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือผู้ชายประเทศไหนก็ช่างเรื่องใต้สะดือสำคัญที่สุดเอาจริง คนมีเงินเห็นไหมมันก็บ้าเรื่องใต้สะดือเหมือนกันแหละเห็นไหม ผู้ชายที่เขาเนี่ย ผู้ชายที่เขาต้องการผู้หญิงแบบ มีเยอะคนแบบเนี้ย แค่เรายังหาไม่เจอ อมทีได้บ้านได้รถอมแล้วปลดหนี้ธกสใช่ จะอมทั้งทีต้องปลดหนี้ธกสเขายังบอกเลย <laughs> เฮีย ตอนแหมตอนผอเข้าวงการใหม่ๆอมแล้วไม่เห็นได้ปลดหนี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมประสบการณ์มันสอนเรา ถ้าเป็นทุกวันนี้นะ ถ้าไม่ได้ปลดหนี้ธกสนี่ฉันไม่อมนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ <laughs> ถ้าอมแล้วฉันไม่ในบ้านไม่รถจะไม่อมนะจ๊ะถ้าเป็นสมัยนี้เนาะแต่สมัยแบบ หาผัวฝรั่งแรกๆใช่ไหมโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้เอาเลยเอาเลยขอให้แบบแค่ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ <laughs> จริงนะสมัยนั้นอะสมัยนั้นคือเอายังไงก็ได้ยังไงก็ได้อะไรเงี้ย อะไรก็ได้ พอเราแบบอะไรก็ได้เราก็เลยได้คนแบบอะไรก็ได้ มันก็เหมือนที่เขาพูดนะ แต่ถ้าเรามีแบบมาตรฐานเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันก็จะเข้ามาแต่แบบนั้นเลยนะ แต่กับผอ.ก็เมาสนุกอีกแบบเหมือนกันรักทุกคนแก๊งนี้ ทุกคนจะมี character เป็นของตัวเองอะแม่ ผอ.แค่คนรับรองเขาลบโพสต์แผนงานแล้วเอ๊ะเขากลัวเหรออุ๊ย อุ๊ย <laughs> กลัวเหรอหนูไหนบอกไม่กลัวอีเลดี้ไง จะกลับไทยไปฟ้องฉันเหรอ เจ็บใจแทน ตุยแต่ทำอะไรไม่ได้ แกบอกว่าเคียวได้แต่ต้องได้เงินได้ทองได้บ้านแม่เห็นบ้านมาดามปายาหลังล่าสุดที่กำลังสร้างนี้ป่ะอลังมากนึกว่าคฤหาสน์ค่ะ แม่ปายานี่น่าจะสร้างบ้านแบบห้านี่หลังที่6แล้วป่ะ หลังที่6ของนางแล้วแบบนางสร้างมาแต่ละหลังนี่คือมีแต่หลังใหญ่ๆเลยนะ หลังแบบคือ10 ล้านอัพอะ แล้วก็มีช่วงช่วงอะไรนะช่วงน้ำท่วมใช่ไหมบ้านแกก็น้ำท่วมไปหลังละ20 กว่าล้านนะน้ำท่วมไป นี่ทุกวันนี้สร้างหลังใหม่อีกหลังหนึ่งแบบอลังการแบบใหญ่เวอร์วังมากแม่ คือแบบ สร้างทำไมวะ คือแต่หมายถึงแกสร้างไปเยอะนะ มาดามปายาแล้วแบบ แกก็ไม่มีลูกไม่มีผัว แล้วก็ส่วนมากก็แบบญาติพี่น้องอะไรแกก็ช่วยอะไรหมดแล้วเนาะแต่คือไม่เข้าใจว่าถ้าแกจะสร้างไปอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย สร้างเยอะมาก ทุกบ้านค่ะอมจนได้ดีทางนี้สามีก็ช่วยดูแลได้ทั้งครอบครัวไม่รวยแต่แกมีน้ำใจ สบายใจดีค่ะ เอาที่สบายใจค่ะ เอาที่สบายใจแม่ แต่ก็มีอีกช่องไปว่ามาดามทาน่านะ อยู่นะคะเคยไปตามดูค่ะ เขาทำไม่ได้ไงเขาทำไม่ได้เขาก็จะแบบไปบัฟไง ถ้าเอาจริงถ้าสายฝอคนที่มาเดินอยู่ณจุดเนี้ย ไปฟัง มาดามปยามาดามทาร่าจะเข้าใจเลยว่า สอนให้ผู้หญิงเป็นคนฉลาดเลือก รับมือกับถ้าผู้ชายทำแบบนี้รับมือยังไงอะไรเงี้ย เนี่ย ไม่เก่งเหมือนกับที่คุยไว้เลย อุ๊ยมันก็ต้องมีสั่นบ้างแหละ สวัสดีค่ะผอ.วันนี้น้องบาวได้ติป200,000เห็นอยู่ใคร ได้ติป200,000นะเห็นอยู่ แหวนก็มีใช่ไหมแหวนนะ มีสายอยู่งานไทยตอนนี้ฝรั่งร้องเพลงอยู่เอาไม่ใช่โตโน่หรอ ไม่ใช่โตโน่เหรอแม่ อ้าวท่าน ไอลิงกังขึ้นงานไทยแล้วรับทิปนะคะส่งรูปด่วนนะคะส่งรูปด่วนนะคะ ใครก็ตามที่อยู่ใน งานตอนนี้นะคะ เนาะนางจะขึ้น ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆงานจะเสร็จ เที่ยงคืนนะคะงานเสร็จเที่ยงคืน เนาะ มีสายอยู่งานไทยตอนนี้ฝรั่งร้องเพลงอยู่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อะไรคะ
โอ้
ฝั่งสวีเดนจัดให้นางหน่อย ใช่ <coughs> มีรู้ทันอีกกับช่องคุย แม็กสตูดิโอ <laughs> ประกาศใครเพื่อนผอ.อย่าแสดงตัวนะคะเดี๋ยวเขาหิ้วไปทิ้ง <laughs> ใช่เดี๋ยวเขาหิ้วไปทิ้งค่ะอย่าแสดงตัวนะคะ ไม่แสดงตัวเนาะ ไม่แสดงตัว โห เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพอจะไปเที่ยว แถว คาลมา เนาะ ไปหาดูอะไรดีๆแถวคาลมานะคะ โอ้ยคนการันตีลบภาพที่โฆษณาออกแล้วแสดง ก็กลัวแหละเพราะศิลปินปากดี เห็นมีลูกเพจทักมาอยู่แม่ว่า ว่าอะไรนะ เขาลบรูปโฆษณาออกที่ว่าเป็น ผู้หญิงกับผู้ชาย ออกนะคะ ก็กลัวไหมอ่ะ ก็กลัวไหมอ่ะ ภาพโปสเตอร์บ่มีลิงกัง อันนั้นมันเป็นภาพโปสเตอร์อันแรกแม่ แต่มันจะมีโปสเตอร์อีกอันหนึ่งที่เป็นรูปมัน คนตั้งเยอะไม่มีใครกล้าทำ อะไรหรอกค่ะ มันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก บอกเลยว่าถึงแม้เอาจริงนะถึงแม้เลดี้จะไปนะสมมตินะสมมติว่าถ้าเลดี้ไปวันนี้แม่ ไปต่อให้เจออีคิม ต่อให้เจออีโอชินต่อให้เจออีตาลต่อให้เจอไม่ว่าใครก็ช่าง ไม่ว่าใครก็ช่าง มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าที่เนี่ยถ้าตีกันคือเรื่องใหญ่นะ ที่สวีเดนนี่ตีกันเรื่องใหญ่นะ คือมันไม่ใช่แบบ จ่าย500แล้วจบอ่ะเข้าใจปะ มันจะมีประวัติอยู่ใน ประวัติอาชญากรรมของเรา แล้ว การที่มันจะเกิด เนี่ยเหมือนตีกันเกิดขึ้นอ่ะ คือ จะว่าไงดีล่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่เหมือนเมืองไทยนี่แบบเดินไปแล้วไปใส่เลยอะ ที่เมืองนอกถ้าคุณทำอย่างนั้นนะฉันบอกเลยว่าแบบ คือมันเป็นอะไรที่ ก็ ถ้าเขาจะเอาเรื่องก็เอาเรื่องได้อะ แต่ว่า เรื่องหรือว่าโทษมันก็อาจจะไม่ได้แบบหนักอะไรขนาดนั้นแต่ว่า คือคนปกติเขาก็ไม่ทำกันไง คนปกติเขาก็ไม่ทำกันเหมือนอย่างฝรั่งเนี้ย ฝรั่งเขาไม่ชอบกันเขาจะจิกหัวกันเขาก็นั่งเฉยๆนะ เขานั่งเฉยๆนะแม่เขาไม่ได้แบบ ไปจิกหัวกันถึงเขาไม่ชอบกันเขาก็ไม่นั่งจิกหัวกันนะเขาก็ต่างคนต่างอยู่อ่ะ ถึงแม้จะแบบอยู่ในที่เดียวกันเขาก็ต่างคนต่างอยู่เขาก็ ไม่ได้แบบ หยุมหัวกันเหมือนเราที่ไหน คนไทยเจอกัน สาดน้ำร้อนใส่กันแบบโอ้แบบ เนาะ เยอะอยู่ ข้อหาหนักนะใช้กำลังที่ยุโรป ก็หนักประมาณหนึ่งหนักประมาณหนึ่งแม่ วักไล่คนออกนอกขอบเวทีค่ะตอนนี้ ใช่ถ้าใครเมาเขาจะหิ้วออก ใครเมาเขาจะหิ้วออก แล้วผอ.มีสัญชาติส่วนสาวปากแดงกำลังรอมี ใช่ไง อีปากแดงมันไม่ตีหรอกอีนี่มันไม่ตี พอรู้พอเดานิสัยนางออกอยู่ว่า นางไม่ตี อาจจะมีพูดแขวะพูดแซะอะไรอย่างเงี้ยแต่ ใดๆก็คือนางไม่ตีหรอก นางไม่ตี เขาโพสต์วันติดต่อมมีโปสเตอร์โฆษณางานทั้งหมดในยุโรปที่เขาการันตีมายกเว้นอังกฤษเสียดายไม่ได้ save อ๋องานอังกฤษมี งานอังกฤษ มีรูปอยู่ งานที่อังกฤษ น้องเลดี้แล้วใครเอากล้วยไปให้มันคะ แม่มินนี่ค่ะไม่รู้แม่มินนี่เอาให้หรือยัง เอ้ยยังเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นมันยังไม่ได้ขึ้น นั่งอยู่คนละมุมสำหรับคนไม่ชอบกัน ไม่ใช้กำลังกันที่นี่ไม่ใช้ที่เขาไม่ใช้กำลัง ใครมาแล้วเปิดก่อนนะมึงเตรียมเลยอ่ะมึงเตรียมเลยอ่ะ เพื่อนแม่ถ่ายคลิปที่งานโตโน่ร้องอยู่ค่ะคนเยอะมากๆก็บอกแล้วมันคนเยอะมันต้องคนเยอะ ตีกับบ่ได้ต่อวีซ่าแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ไง ตีมึงไม่ได้ต่อวีซ่านะบอกเลย โอ้ได้แค่นั้นแหละ โตโน่มาแล้ว แม่เพื่อนแม่เห็นมันอยู่ข้างเวทีหรือยัง เพื่อนแม่เห็นมันอยู่ข้างเวทีเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วเนี่ยอีกประมาณ30 นาทีมันจะขึ้นแล้ว รอดูคนจะเคมงาน ว่ามารอดูนางโอ้ย จะแม่นเนาะ ลูกอีช่างเคม ใช่ไหมเพิ่นเข้มดี เข้มดีกระดอกกระเดีย บ่มีคำอันสีเว้าแล้ว สมกับตำแหน่งผอ.กอดกอบหอมหอมอ่านเม้นยายแหน่ใส่แว่นพิมพ์เด้อนี่อย่ายากไร ค่ะแม่แมรี่ค่ะ คุณแม่แมรี่ คุณแม่มาลีนะคะ คุณแม่แมรี่กับคุณแม่มาลี <laughs> เพื่อนแม่คนอยุธยาไม่รู้จักมัน ใครได้รูปลิงร้องเพลงส่งให้ผอ.เนี่ยเด้อค่ะแม่แม่เดี๋ยวพอมันขึ้นมันก็ประกาศงดถ่ายภาพลิง งดไม่ได้ค่ะ เป็นที่สาธารณะเนาะ เขามีสิทธิ์ถ่ายค่ะ ชนแก้วน่ะแม่เลดี้ทางนี้ดื่มน้ำแอปเปิ้ลค่ะ โตโน่มานอร์เวย์คนเยอะอาทิตย์ที่แล้ว โตโน่นางก็เดินสายอยู่นะเดินสายไปหลายหลายที่อยู่ หลายที่อยู่ หน้าไม่อายมันเป็นตัวแถม ก็เขาเรียกอะไรพยายามดันอะพยายามดันผัว พยายามดันผัว แต่ มันดันไม่ขึ้นน่ะ คนเขาไม่ได้ชอบมันอะไรขนาดนั้นน่ะ คนเขาไม่ได้ชอบขนาดนั้น รอ กำลังรอแบบใจจดใจจ่ออยู่เลยแม่ <laughs> หน้าไม่อายหน้าไม่อายมันเป็นตัวแถม โอ้ เนาะ คิดจะบ้า ตาจ้อยเนี่ยตาจ้อยจะมา เขาบอกว่าเขาจะเลื่อนเป็นประมาณสิ้นปีเนี่ย เขาจะเลื่อนเป็นสิ้นปีวะสั้น ก็คอยดูที่อังกฤษเขาจะ เอาไปตอนไหน นอนอะไรอย่างนี้ สังคมส่วนมากจะดูออกแหละว่าอะไรยังไงแต่เขาไม่พูดค่ะ ใช่เขาไม่ค่อยพูดมากหรอก อย่าเพิ่งนอน ง่วงนะ โอ้โหยิ่งวันหยุดอะแบบ ตื่นนอน ไม่รู้ตื่นอะไรนักหนาบางทีนอนนอนอยู่ตื่นมาแบบ ตี 2ตี 3บางวันก็ตี 4คือจะตื่นมาทำไมก่อนอะตื่นมาทำไมก่อน ตื่นมาทำไมก่อนคะตี 2ตี 3ตี 4เนี่ย คือตื่นมาทำไมก่อน ไม่เห็นผอ.โพสต์นึกว่าไม่ไลฟ์มันแชร์ไม่ได้แม่หนูไปแชร์3 รอบ ปกติอะเวลาจะไปแชร์ใช่ไหมมันเข้าไปแล้วก็กดแชร์ได้ปั๊บ แต่ผอ.ลอง3 รอบมันเข้าเฟซแต่มันแชร์ไม่ได้ ก็เลย ไม่ได้เห็นกัน นี่ขนาดว่าไม่ได้แชร์ลงเฟซนะก็คนดูก็หลักพันอยู่นะแม่ หลักพันอยู่นะ แล้วก็แบบเนี่ยจะตี 3จะตี 3แล้วเนี่ย ก็หลักพันอยู่1,200โอ้โหยอมใจมาก ยอมใจมากค่ะบอกเลย ราชินีลูกทุ่งเขาทำงานบริษัทประกันชอบเคลม น่าจะแบบนั้นนะคะน่าจะเป็นผัวเด็กเขาเปิดบริษัทประกันหรือเปล่าเพราะว่าแบบอายุน้อยร้อยโปรเจกต์อะ ล่าสุดเขาจะกำลังจะสร้างทีมทนายนะคะ ล่าสุดเขาจะสร้างทีมทนายแล้วนะ จะมาโอ้โหพูดไปก็จะมาเอาทุกดอกแบบนี้ก็ไม่ได้นะหนู แบ่งเงินให้คนอื่นเขาบ้าง <laughs> สิ้นปีก็หน้าหนาวเด็กๆโตเกียว ก็จะตื่นเต้นน่าดู ราชินีลูกทุ่ง เวลาไม่ทำงานมักจะตื่นเช้าตื่นบ่อย ข่อยก็เป็นคือกันเวลาทำงานขี้เกียจตื่นใช่แบบขี้เกียจตื่นมาก มันไม่ขึ้นหน้าฟีดนะคะต้องพิมพ์ค้นหาตรงเอา ใช่ กับ FC เนาะเช็คตลอดเวลา <laughs> ตกลงมันไปวีอะไรคะ ผู้ชายมันไปวีท่องเที่ยว แต่ผู้หญิงเนี่ยมันไปวีถูกอยู่มันถูกต้องแต่ผู้ชายมันเป็นวีเที่ยวนะคะ น้องเลดี้เดี๋ยวถ้าเข้าไวทองจะหนักกว่านี้อีกค่ะนอนไม่ค่อยหลับ แม่ทุกวันนี้มันก็จะเข้าแล้วนะ มันก็จะเข้าแล้วนะ ดูตุยตี 3ก็ดูพอ ทั้งข่าวพระข่าวโยมอุทิศตนสุดๆล่าสุดรอดูสีกาหงของตาจ้อยแล้วตาจ้อยหัวดีค่ะมัดรวมเลย <laughs> มัดรวมแม่มัดรวม สวัสดีค่ะทางนี้ซักผ้าไปด้วยฟังไปด้วยจ้าผอ.พูดเรื่องอูฐไปยังถ้าพูดแล้วเดี๋ยวไปฟังย้อนหลัง ตื่นก่อนสว่างเปิดดูจอผอ.เป็นครั้งแรกจ้า แม่เรื่องอีอูฐไม่มีอะไรมากแม่แค่อีอูฐอ่ะ มันไป ขอเงินให้กับพยานเพราะว่า พยาน คนที่จะมาเป็นพยานให้อีพังพรในคดีอ่ะ คือเขาก็ต้องมีค่ารถค่าเดินทางประมาณนั้น ซึ่งถ้าทุกคนไปอ่านแต่ ทุกคนอ่านของอีเนี่ยทุกคนจะงงๆโน่นนี่นั่นเพราะอีเนี่ยมันเวลามันเขียนมันจะใช้ภาษาอะไรเขียนของมันไม่รู้ แต่ใดๆนั้นน่ะ คือก็ จะบอกว่า มันไปขอเงินแล้วมันไม่ได้เงิน แล้วเพราะการแทรกแซงของไอ้แมงดา เข้าใจปะ การแทรกแซงของไอ้แมงดา ไอ้แมงดาบอกว่าโน่นนี่นั่นนี่ ก็ทีเนี้ย ก็ไม่มีการจ่ายเงินเกิดขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมอีนี่อ่ะโพสเฟซ รัวๆรัวๆรัวๆเพราะมันไม่ได้ในสิ่งที่มันต้องการก็แค่นั้นแหละ มันก็จะดราม่า ก็เหมือนครั้งที่แล้วเห็นไหมครั้งที่แล้วดราม่าแบบอุ้ยไปหาผอยบโน่นนี่นั่น อุ้ยฉันโทรไปหาบอสดากเห็นไหม มันก็จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแบบอุ้ยฉันแบบจะเปลี่ยนข้างอุ้ยฉันแบบโน่นนี่นั่นเห็นไหม เนี่ยมันคือสอดอของมัน สอดอแบบนี้อีนี่พร้อมที่จะหักหลังคนทุกคนได้ พร้อมนะคะ แล้วมันเป็นโรคจิต เป็นนักโทษ ก็ ตอนนี้มันก็นั่นแหละหลอกเอาเงินเรื่องคดีอะไรนั่นแหละ ก็หลอกเอาเงินกันอยู่ จริงค่ะ refresh อยู่หน้าเพจจนท้อเพิ่งเข้ามาเจอไม่เป็นไรกดฟังย้อนหลังโอเคค่ะแม่
น้องนะ
มีกลุ่มปิดติ่งซื้อบัตรออนไลน์แล้วตั้ง787คนนี่ถือว่าโกหกคนดูถ้าไม่ขึ้นร้อง แต่ถ้าขึ้นร้องก็ผิดกฎหมาย ก็อาจจะผู้หญิงขึ้นคนเดียวก็ได้อันนี้ไม่รู้ ฉันว่าเดี๋ยวอีหมอก็ยอมมันกลัวโดนแฉ ก็รอดู ว่ามันจะมาแฉอะไร รอดู วันนี้ อีเบี้ยวนี่โดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง โดนวีซ่าไอ้ดิง แล้วก็โดน อีพี่สาวของมัน โดนอีพี่สาวของมัน มันจะเป็น ชีวิตอีนี่มันตั้งแต่เลิกกับผัวก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขอ่ะ คิดนะ โอ้ย ฉันว่า มันเอาข้อความมาแฉกัน มันคุยกันรู้เรื่องได้ไง คอยอ่านอยู่10 รอบมึนตึ๊บ ก็บอกแล้วว่าอีเนี่ยเขียนน่ะเราจะไม่เข้าใจภาษามัน มันเป็นภาษาต่างด้าวที่เราไม่เข้าใจ เราต้องใช้การแปลชั้นสูง นะคะต้องใช้การแปลชั้นสูงในการแปลทุก ตัวอักษรของมันว่า มันแปลว่าอะไร มีคนไลฟ์ในตอตอช่องไหนแม่ช่องไหนคะ เพราะว่าอีพี่สาวมันเก็บความลับเยอะเหมือนกัน ก่อนที่นางมา ทำสนิทตาจ้อยใช่มันมีความลับเยอะ